พาหุงสหสพินิมิตา สาวุทนังขีเมขลังอุทิตะโค ละสะเสนานะมาลัง ทานาทิธัมมวิธิตินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวมันตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกะมะพิยุชะนิตะสัพ พะลันติโคลัมปนาวะ วะกะ มะ ทัก ทะยักขัง ขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภววันตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลังคะชะวลังอติมันตะภูตัง ทาวกิจังกะสะมะนีวะสุธาลุนันตัง เมตัมพุเสกะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภววันตุเตชยมังคลานิ อะ
แกก็รีบเอาไอ้ชิ้นนั้นนะลากตัว
อุ คิตะ
เข้า
มะคะมะคะ
เข้ามาถึงแล้วแกก็รีบเดินทางเพื่อจะไปทำงานต่อ
หิ ติทัตถะ
ซึ่งพอ
สุธาลุนันตัง
เดินทางไปถึงตลาด
ทาวันติโยชนะปา
แกก็รีบไปทำงานที่รีบ
ถังคุลิมาละวันตัง
มา ไปหารุ่นพี่มา
อิทธิพิสังคตะมะโนชิตวามุนินโท
มา มาเซอร์ไพรส์ คุณดีนะแก
ตันเตชะสาภววันตุเตชยมังคลานิ
คนที่ทำของใส่
กัตวานะกัทะ
เขาไม่พอใจ
มุทะลัง
เพราะว่ามีคนไปขายของหาเขามีปัญหากับเขา
อิ วะคัพ พินิยา จิจายะทุทะวะจะนัง
เขาก็เลย พยายามที่จะทำของ
ชะนะกายะมันเนสันเตนะโสมะวิธินาชิตวามุนินโท
ใส่ คนในตลาด ที่ ที่มีปัญหากับเขาทำให้คนขายของไม่ได้และ
ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะ
สิ่งที่เดือน
มะติ สัจจะกะวาทะเกตุง
เจอจากของเขา ก็เทของหา
วาทาพิโลปิตะมะนังอาติ
เขาอยากให้ท่าน อธิบาย
อันทะภูตัง
แล้วทางรุ่นพี่เขาเนี่ยก็แนะนำว่า
ปัญญาปัตถีปะชะลิโตชิตวามุนินโท
จะไม่ดีนะ เป็นตายเลยนะ
ตันเตชะสาภววันตุเตชยมังคลานิ
พยายาม บ้างให้รู้พยายามอยู่คนเดียว
นันทะ ปะนันทะภุชะคังวิพุธามหิถังปุเตนะเทระภุชะเคนะ
ซึ่งพอท่านเดือนได้เห็นอย่างนั้นนะ แกก็ร้องไห้โฮน้ำตาแตกทันที แล้วก็ร้องโหแล้วก็อยู่ตลอดเวลาว่า
ทะมาปะยันโต อิ
ให้ท่านตายนะใครจะดูแล
ทูปะ เทสะวิธิตาชิตวามุนินโท
พ่อแม่ ใครจะทำนู่นทำนี่
ตันเตชะสาภววันตุเตชยมังคลานิ
และที่สำคัญคือ อยากไป
ทุคาหะ
หลังจากที่ได้ฟังคำเตือนจากรุ่นพี่คนเก่าเนี่ย
ทิภิ ภุ ชะเคนะ
ทุกๆคน
สุทะหะตัง
รวมถึงคุณเดือนเนี่ยฮะ
พรหมัง
ก็แบบ
วิสุทธิชุติมิ
เริ่มโมโหมากขึ้นแต่ชีวิตมันก็ต้องดำเนินต่อไปก็ต้องไปทำงานขายของตามปกติ
ธิภ กาภิธานัง ญาณาคะเทนาวิธินาชิตวามุนินโท
ทำงานตามปกติ นะครับ แต่ไอ้สิ่งที่
ตันเตชะสาภววันตุเตชยมังคลานิ
เดือนเจออยู่ทุกวันว่ามีคนมา ท้ายรถมีคนมาลากรถเนี่ย
เอตาปิพุทธชยมังคะละอัฏฐคาทายโย
แกก็ยังทำเป็นแบบนั้นที่ความ หน้าบ้าน
วาจโนทินะทิเนสารเตมะตันที
ส่วน การเขา หาทางแก้ไขกันยังไง
หิตวา เนกะวิวิธานิ
ซึ่งแล้วเวลาที่
จุปะทะวานิโมกขังสุขัง
ตัวพี่เดือนเนี่ย เดินจากบ้าน
อธิคะเมยะนะโลปะสะปัญโย มหาการุณิโกนาถินาโถหิตยาสัพพนานินัง ปูเรตวาปารมีสัพพาสัตโตสัพ โพธิมุตตะมัง เอเตนะสัจจะวะเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชะยันโตโพธิมูเลสักกะยานัง นันทิวัฑฒโนเอตังตะ วังวิชโยโหหิชะยันสุชยมังคะเล อปราชิตปังลังเกสีเสปทวิ โปคะเล
พี่เดือนคิดว่าตัวเขาเนี่ย
อภิเสเกสัมพพุทธานังอาคปโตปะโมทติ
ลุกลามไฟ
สุนัขขันตังสุมังคลังสุปะพาตังสุหุทิตัง
เจอหนักขึ้น
สุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพะ ละหะมะยะจาสุปะทิถังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินัง ปะทักขินังมะโนกัมมัง ปะถีนิถีเตปะทักขินา ปะทักขินานิกัตวานะละพันตันเถปะทักขิเน ภวันตุเตสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธวาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภววันสัมมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถิสัพพวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถิววันตุเต
หลังจากที่แกเคลียร์ของที่
ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะ เลโพธิคะเลหติง ตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันเตปูชิตา โสถิงกะเลนตเตถะวิหาระมันทะเล เถราจะมัตนามัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสลา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาพุชาเยปิจะอัฏฐสัมภวา สักเสทชาตาอัฏฐโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวลังปฏิจเตสัมเพปิทุกขัสสะโกกะเลนตุ สังขยัง ถาตุจิรังสัตตังธัมโมสัต ธัมมทลาจะปุคลาสังโฆโหตุสมโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขันตุสัมธัมโมสัพ เพปิธัมมจาริโน
หนึ่งนั้นนะครับ
วุฑฒิงสัมปาปุ
เข้าไปที่กำแพง
เนยามะธัมเมอริย
ตู้มสนั่น
ปะเวทิเตสัม
ไปปรากฏว่ามัน
นาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเน
เหมือนรถมันมีเสียง ขึ้นมา
ธัมมาทานังปเวชันโตกาเลเทโวปะ วัสสันตุวุฑฒิ
ตอนแรกแกสองแกตกใจ คิดว่า
ภาวายะสันตานัง
บิดตัวไปเอง
สมิทังเนติเมเตทะนิงปาตาปิติจะอัตตะละชังนิจจังรักขันตุปุตตะกัง
มาแน่นอน มาแรงมาก แก
เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพเท
จนพี่เดินไปได้
สัพพทารักขันตุจะนิทุกขาภะ
เรื่อง
ยัมปัตตาจะภิ
ค่อยว่ากันมีจาก
นิพยาโลกัปปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน
ก็คือ
เอตาวตาจะอัมเอเหสิ
ก็
สัมพันตังปุญญสัมปทัง
คนเจ็บ แถวๆนั้น
สัพเพเทวนุโมทันตุสัมภสัมปัตติสิทธิยา
ที่ อยู่ กู้ภัย
ทานังทะทันตุทัตทาย
แกก็ช่วยคนเจ็บออกมา คนเจ็บเนี่ย
สีลังรักขันตุ
คือมีแค่อาการแบบปวดแขนปวดขาแล้วก็จุกที่หน้าอก
สัพพทา
พอแกเดินออกมา
ภาวนาภิละตาโหนตุ
แกก็รีบวิ่ง บอกว่า
คัจฉันตุเทวตา
คุณเมาปะเนี่ย
สัพเพพุทธาภะลัมปิปัจเจกา
บอกไม่ได้เมาแล้วคุณทำอย่างนี้ได้ยังไง
นันจะยังพลัง อหัน
บอกว่า
ตานันจะเตเชนะรักขัง
ถ้าระหว่างที่ผมขับรถมาอยู่ดีๆเนี่ย
พันธามิสัพพโส
ผู้หญิงคนนึงเนี่ยโผล่ขึ้นมาอยู่กลางถนน
โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมมาสัมพุทธานุภาเวนะโสถีโหตุ นิรันตรังโห
ทุกคนก็แบบแถวๆนั้นทุกคนก็เลิก
ตุสัพพังมุ สุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา
ไม่มีใครยืนกลางถนน
สัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหตุนิ
ที่ยืนซื้อของนั้นมันเยอะมากนะครับมันไม่ใช่แบบอยู่กันแค่คนสองคน
รันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา
แกก็เลยคิดว่า เมามาแน่นอน
สัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหตุภวัน
มา เป่าแอลกอฮอล์
นิรันตรัง
ไม่มี
ด้วยอานุภาพ
เพราะว่าช่วงเวลานั้นมันประมาณแค่สองทุ่มเท่านั้นนะครับแกบอกเอากู้ภัย
แห่งอริย ฐาน อานุภาพแห่งความเพียรและอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายมนต์บทสวดพระสูตรพระปริตรและคาถาเหล่านี้
สิ่งที่
ขอสุข
ผู้ชาย
สวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมด้วยขออวยพรทวยเทพทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาบุญแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีและเหรียญไหว้ครูหกแปด
คุณคุณพูด
ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญ
จากนั้นหลังจากที่ตัวเองเริ่มแบบ